สวัสดีจ้า มื้อนี้ขอเสนอเมนู ผัดเผ็ดหนูนาจ้า นำตะไคร้ กระเทียม พริก ตำให้ละเอียด เสร็จแล้วเราก็นำพริกแกงไปผัด เติมเนื้อหนูลงไป ปรุงรสด้วยน้ำตาล ผงชูรส รสดี ใส่ซอสหอยนางรม เติมน้ำเปล่า ใส่ซอสปรุงรส ใส่น้ำปลา หม้อเดือดแล้วก็ใส่ใบบักกูดจักสองสามใบเด้อจ้า ใส่ใบกะเพรา ใส่บักเขือ เสร็จแล้วจ้า เมนูนี้ก็แซ่บบักคัก